สวัสดีจ้าพี่น้อง สุผู้สุคนพี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องบ้านนาพาแซ่บของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาสิพามาเฮ็ดต้มยำพี่น้อง ต้มยำซุปเปอร์ ตีนไก่พี่น้อง ตีนไก่ ตีนไก่ก็ใส่น่องไก่แหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าสาวอุดรลาวบ่กินตีน ลาวขี้คร้านแห้น ลาวว่ากินบ่แล้ว เลยเอาน่องมาจักหน่อย ข้างหลังพู้น สาวอุดรลาวส่งเสียงมาแหน่ สาวอุดร
สวัสดีจ้า
เพิ่นนอนเฮ็ดเอ็ดเป็ดอยู่พี่น้อง อยู่ทางหลังพู้นล่ะ ที่เห็นนะพี่น้อง
อุ๊ย เจ้าของน่ะเอ็ดเป็ด
จ้าพี่น้อง ก่อนเฮาสิไปเบิ่งกันวิธีการเฮ็ดต้มยำในสูตรบ้านนาพาแซ่บของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เนาะพี่น้องเนาะ ติดตามแล้วพี่น้อง ซับสไครบ์เด้อ อย่าลืมเด้อ สับตะไคร้ใบมะกรูดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ต้มยำเนาะพี่น้องเนาะ เอา บ่เว้าหลาย ยายห่างพี่น้องไปเบิ่งวิธีการทำของเฮาเลย พร้อมกับวัตถุดิบของเฮาเนาะพี่น้อง ไป จ้าพี่น้อง สำหรับวัตถุดิบเฮามื้อนี้ก็นี่ ขาดไปบ่ได้คือ ไก่เนาะพี่น้องเนาะ ไก่บ่ว่าสิเป็นตีนไก่หรือว่าน่องไก่ พี่น้องมักแนวใดก็เอาแนวนั้น หรือสิต้มปีกต้มหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นตะไคร้เนาะพี่น้อง ทุบไว้เรียบร้อย อันนี้สิเป็นข่า ข่าอ่อน แล้วก็นั่นใบมะกรูด บักพริก แล้วก็นี่คือมะเขือเทศหรือบักเลนบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนฝั่งพุ้นก็สิเป็นผักหอมเฮาหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยพี่น้อง ถ้าใส่ตอนมันสุกเนาะ ไปพี่น้อง บัดนี้ตอนนี้หม้อเฮาเดือดแล้วพี่น้อง พี่น้อง เดือดพุบๆๆๆแล้วพี่น้อง ก่อนอื่นเลยที่เฮาสิใส่ สำหรับสูตรเฮาพี่น้อง ข่า ข่าที่เฮาซอยไว้ ตะไคร้ ใบมะกรูดนี่เฮาก็สิใส่ไปเลย นี่พวกพริกนี่ ซอยไว้นี่ พร้อมกับนี่รากผักชี ใส่ลงไปพวกนี้ สิได้หอมหุยๆนะพี่น้องนะ เกลือพี่น้อง สูตรเฮาใส่เกลือพร้อม ปิดหม้อไว้จักหน่อยพี่น้อง อีกจักคราวหนึ่งเฮาจั่งสิใส่พวกไก่พวกอิหยังเนาะ รอให้มัน เครื่องมันหอมเข้ากันหอมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ หม้อเดือดพี่น้อง ไก่พี่น้อง ใส่ลงไปโลด อยากแห่นนะพี่น้องอยากแห่น โอ้คืออยากเลยสนุกอยากแต่โดนแล้วล่ะเมื่อวานนี่ก็ว่าสิ ซื้อมาต้มมันก็ บ่ทันเพิ่น รถตลาดก็ไปนี่ป้าพี่น้องเอ้ย ใส่เรียบร้อย ก็สิปิดไว้อีกคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ รอให้ จักหน่อยก่อนเฮาจังสิมาเพิ่มอย่างอื่นเข้าไป ไก่เป็นสีขาวๆพี่น้อง ใส่บักเขือเลนลงไปก่อนพี่น้อง ต้มให้สุกๆไปนำกัน สิได้มีรสชาติส้มๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง บักขามเปียกแม่ส่งมาแต่บ้านพี่น้อง บักเล่นซ้ำนี่เฮาก็สิ มักเนาะสูตรเฮาเนาะมักส้มแหน่จักหน่อยนะพี่น้อง ใส่จักหน่อยพี่น้องบ่ใส่หลายดอก พอทิ่มลงไปเลย แล้วต้มแช่ไว้นะพี่น้องให้มันออกรสชาติ ต้มเปื่อยไปนำกันนี่แหละ ใส่ไว้แล้วก็สิปิดฝาไว้อีกคือเก่าแหละพี่น้อง รอให้มันเปื่อยมันหยังใส่กัน รสชาติมันก็สิออกมาเนาะสีส้มๆนะพี่น้อง เติมน้ำปลากันพี่น้อง บ่มีการ ตวงนะพี่น้องเนาะกะ หลักการกะพี่น้อง สูตรบ้านนานี่ขอใส่ซอสด้วยพี่น้อง พร้อม บ่คือไผพี่น้อง รสดงรสดีนี่บ่ต้องใส่ บ่แม่นหยังเด้มันบ่มีเงินเบิด ลืมซื้อ โอเค ต้มให้เครื่องมันเข้ากันก็บัดนี้พี่น้อง พี่น้อง ผ่านพี่น้องโอ้ย ไก่คือมันแฮงใช่ปะ ตกลงไก่หรือมันนี่พี่น้อง มานะ เห็นบ่พี่น้อง ซุมเจ้าเห็นบ่นี่ เงียบเงียบเงียบ เลื่อมมงมงเลยเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านพี่น้องผ่านข่อยซิมมันกันเด้อสมบ่ <coughs> กำลังดีกำลังดีก่อนสิท้าออกก่อน อยู่ใส่น้อยวะนี่ <coughs> หูแพงโพดพี่น้อง หูแพงกินมันสูนขึ้นดัง <coughs> โอ้ย สุกแล้วพี่น้อง สุดท้ายสุดท้าย หอมที่ซอยไว้พี่น้อง ใส่ลงไปอันตัวแบบนี้เนี่ย ซ้ำนี่พี่น้องบ่ได้ยากต้มไก่ สดโกกโกก กินกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ กับข้าวกับแจ่วปลาแดกกับจ้ำสดโอ้ยคักคือกัน พี่น้อง แล้วเลยเด้นี่พี่น้องพี่น้องคลิปเนี่ย พามาเฮ็ดต้มไก่ซื้อได้พี่น้องคลิปเนี่ย แล้วแล้วพี่น้องต้มไก่เฮาสูตรบ้านนาพาแซ่บของเฮา พร้อมกินได้เลยพี่น้องเอ้ยซ้ำนี้ล่ะ เอาถ้วยมาเด้อผู้ละใบเด้อวันนี้ตักไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกัน อ่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็พามาเฮ็ดอัน ต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่เฮาซื้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้พามากินดอกพี่น้องมื้อนี้ ไว้คลิปหน้าสิพามากินคลิปนี้พามาเฮ็ดอย่างเดียวพี่น้อง หาผู้ใดเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นก็คือสิบ่มีดอกว่าเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ผู้เฮ็ดเป็นเบิดแล้วล่ะพี่น้อง พี่น้องจังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เนาะพี่น้องเนาะภาษาฝรั่งมัน Subscribe นะ เอาก็ติดกดติดตามล่ะพี่น้อง ให้ช่องบ้านนาพาแซ่บของเฮาเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังแรงใจให้เฮาเนาะได้เฮ็ดคลิปต่อไป สู่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอนาคตอาจสิมีคลิปอีหยังหลายๆอย่างพาเนาะพี่น้องเบิ่งอยู่ดอกสิพาเฮ็ดเบิ่งอยู่ ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลา พี่น้องคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า